พี่ก็จุดเริ่มต้นก็มาพร้อมกันผู้จัดการคนแรกเหมือนกันโด่งดังมาคู่กันรับรางวัลด้วยกันเรามีเรื่องราวทั้งดีและร้ายด้วยกันเราได้เห็นชีวิตของคนคนหนึ่งที่เหมือนอย่างที่อิมพูดว่าหลายคนจะมองว่าเขาเป็นคนเข้มแข็งเขาเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจซึ่งเขาก็เป็นคนแบบนั้นแต่ในความจริงๆแล้วลึกๆด้วยความที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวตั้งแต่เด็กเขาจำเป็นต้องมีเกราะป้องกันเพื่อให้คนที่อยู่รอบข้างโดยเฉพาะพ่อแม่เขาแข็งแรงแต่หัวใจของเขาจริงๆแล้วเขาเปราะบางมากแค่เราเดินไปจับมือเขาแล้วก็บอกว่าสู้ๆนะโมผู้หญิงคนนี้ก็น้ำตาไหลแล้ว นั่นคือโมแต่ใครจะรู้ว่าผู้หญิงที่เปราะบางที่สุดกลับสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับคนทุกคนที่อยู่ใกล้เขา
ใช่
เสมอ เพราะฉะนั้นนี่คือสุดยอดมันพี่ว่าโมมาเกิดบนโลกใบนี้ด้วยประสงค์บางอย่างของพระเจ้าพี่เชื่อว่าเขามาเพื่อสร้างความทรงจำเขามาเพื่อสร้างประวัติศาสตร์ทั้งตอนที่เขามีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิต
แล้วก็สร้างความเรียนรู้ให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในสิ่งที่เขาที่เห็นเป็นตัวอย่างอ่ะ
สิ่งที่มันอยู่ในใจเช่นเดียวกันกับพี่ก็จะเป็นแบบนั้นที่พี่ จะบอกว่าโทษตัวเองก็คงไม่ใช่แต่พอเราโตขึ้นมาเรารักกันเราเติบโตเราต่างมีชีวิตของตัวเองจนวันหนึ่งเขามีชีวิตที่แย่เรามีชีวิตของเราเรากลับเพิ่งมารู้ทีหลังเราเพิ่งมารู้ว่าตอนที่คุณพ่อจะเสียแล้วที่โมไลน์มาหาโมคงเกรงใจคือโมคงไม่ไหวแล้วจริงๆตอนนั้นไลน์มาหาให้ไปเยี่ยมคุณพ่อตอนวันนั้นนั่นกำลังจะไปเยี่ยมแต่คุณพ่อน็อกยา น่าจะ มอร์ฟีนคุณพ่อก็เลยแล้ววันนั้นก็รู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ไปอยู่เคียงข้างโมคือมันมีเรื่องราวอะไรหลายเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าทำไมเราถึงไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นเพื่อเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่สุดท้ายที่เราอยู่กับอิมวันนั้นนะแล้วเจอโม จริงๆทุกครั้งที่เวลาผมเจอโมเราจะรู้ว่าเหมือนเราอ่ะเหมือนเป็นเด็กได้ของเล่นหรือว่าเป็นหมาได้ของเล่นที่เราดีใจที่เราได้เจอเพื่อนที่เรารักแล้วเราก็จะกอดเขาแต่เราไม่ได้พูดอะไรกันวันนั้นไม่รู้จริงๆว่าเป็นวันสุดท้ายที่จะได้เจอโมแล้ว ภูมิใจและดีใจมากแล้วสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่าทุกคนที่อยู่นะตรงเนี้ยรักโมแล้วคิดถึงโมแล้วโคตรดีใจมากที่ในชีวิตหนึ่งจะได้รู้จักผู้หญิงคนนี้ที่มีความสุจริตในหัวใจทุกมิติและทุกเวลาของชีวิต คนคนหนึ่งที่จะกล้าที่จะสุจริตต่อความรู้สึกของตัวเองและคำพูดของตัวเองเสมอมาตั้งแต่เด็กจนโตมันจะมีคนสักกี่คนงั้นวันนี้มันก็เราก็ตั้งใจจะทำเพื่อผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ว่าเชื่อว่าโมรับรู้ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งและก็เชื่อว่าโมไปอยู่ในพื้นที่ที่ดีที่สุดและสวยที่สุดเหมือนอย่างที่อิมบอกผู้หญิงคนนี้ทำเพื่อบุพการีตั้งแต่สามารถหาเงินได้เพราะฉะนั้นคำว่ากตัญญูกตเวทีกตัญญูคือคำว่าผู้รู้คุณคนกตเวทีคือรู้คุณและตอบแทนคุณผู้ให้คุณแก่ตน คำคำนี้จึงจะครบคำว่ามนุษย์โมได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้จบแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราภูมิใจแล้วกล้าบอกเลยว่าเรายังรักและคิดถึงโมเสมออยู่ข้างบนนู้นยิ้มให้พวกเราส่งกำลังใจให้พวกเรา เรายังคงรักและคิดถึงโมเสมอแล้วจนกว่าเราจะได้พบกันเทปนี้สำหรับโมจริงๆ